白白的肚皮，大大的尾巴，弯弯的嘴角，对我笑哈哈，悄悄地告诉我世界的奇妙。每一个小细胞都跟你赛跑。为什么眼里不能尽情薯条？为什么虫虫在嘴里筑城堡？大道理被你唱成小调调。哦，我知道了，星星太阳爱玩躲猫猫。哦，巴拉巴拉呼，石头剪刀布，小手打败大手，乖乖我不服输。哦，1、2、3、4、5，说话要算数。被我抱抱，被我抱抱，谢谢你的礼物。
这个รถถัง สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายประธานีโรตามะ
白白的肚皮，
วันนี้ผมจะมานำเสนองานของผมครับ
大大的尾巴，弯弯的嘴角，对我笑哈哈，
งานของผมชื่ออะไรครับ
ใบพัดครับ
悄悄
อ๋อชื่อใบพัดมันใช้ทำงานอะไรได้บ้างลูก
奇妙，
ใช้ประโยชน์อะไรได้บ้างครับ
一个小细胞都跟你
พัดในอากาศ
อ๋อพัดในอากาศโอเคอ่ะปรบมือให้กัปตันหน่อย
赛跑。你不能尽情薯条，为什么虫
ผลงานของหนูคืออะไรคะ
สิงโตค่ะ
虫在嘴里筑城
ทำสิงโตเอาไว้ทำอะไรลูก
大道理被你
เอาไว้ล่อโอเค
唱成小调调。哦，我知道了，星星太阳爱玩躲猫猫。哦，巴拉巴拉呼，石头剪刀布，小手打败大手，乖乖我不服输。哦，1、2、3、4、5，说话要算数。被我抱抱，被我抱抱，谢谢你的礼物。白白的肚皮，大大的尾巴，弯弯的嘴角，对我笑哈哈，悄悄地告诉我世界的奇妙。每一个小细胞都跟你赛跑。为什么眼里不能尽情薯条？为什么虫虫在嘴里筑城堡？大道理被你唱成小调调。哦，我知道了，星星太阳爱玩躲猫猫。哦，巴拉巴拉呼，石头剪刀布，小手打败大手，乖乖我不服输。哦，1、2、3、4、5，说话要算数。被我抱抱，被我抱抱，谢谢你的礼物。白白的肚皮，大大的尾巴，弯弯的嘴角，对我笑哈哈，悄悄地告诉我世界的奇妙。每一个小细胞都跟你赛跑。为什么眼里
มะนาว หนูเคยกินมะนาวแล้ว
ค่ะ
เปรี้ยว
为什么虫
ผมจะไปต่อ
大道理被你唱成小调调。哦，我知道了，星星太阳爱玩躲猫猫。哦，巴拉巴拉呼，石头剪刀布，小
ไม่กลัว ระวังหน้าผานะคะ ผมเคยเห็นเป็ด
แล้ว
ตรงนี้สิ
ดูตรงนี้สิมันจะเป็นอะไร หนักอย่างเช่นก้อนหิน เห็น อย่างเช่นก้อนหินเนี่ยมันจะแน่นแล้วมันจะหนักนะคุณครูจะโยนให้ดูเพราะว่าก้อนหินมันเป็นวัสดุธรรมชาตินะลูกเราจะทดลองนะ ลอยไหม ลอยไหมคะไม่ลอยมันก็จะจมลงไปเลยโอ้ พอแสงแดดส่องลงมาที่แผ่นโซลาร์เซลล์ใช่ไหมคะ แผ่นอะไรนะลูก แผ่นโซลาร์เซลล์พอมันส่องลงมาปุ๊บโซลาร์เซลล์ก็จะเก็บแสงเก็บแสงเก็บแสงเยอะๆเก็บความร้อนอ่ะเก็บแสงแดดมาแล้วก็แปลงเป็นพลังงานไฟฟ้า แล้วก็ส่งไฟฟ้าออกมาตามสายไปนะลูกแล้วก็เวลาเขาเปิดสวิตช์มามันก็จะเก็บไฟฟ้าไว้ใช่ไหมคะพอเขาเปิดปุ๊บมันก็จะส่องออกมาเป็นหลอดไฟเป็นแสงสว่างไฟเหมือนเราเปิดไฟฟ้าที่เป็นแบบนั้นนะลูกไฟฟ้าบ้านอ่ะแต่อันนี้ไม่ใช่อันนี้เขาเรียกว่าฝายน้ำแม่จางบ้านน้ำโถงเพราะว่ามันตั้งอยู่ที่บ้านอะไรคะ บ้านน้ำโถงฝายได้อยากไปหรือยังคะ ใครอยากไปแล้วยกมือขึ้น ไปแล้วป่ะเราจะไปดูฝายน้ำกัน ใครอยากดูแล้ว ต้องเดินบนสะพานดีๆนะลูก ต้องระวังด้วยนะคะปีนได้ไหม
ไม่ได้
ว้าวแสดงว่าน้ำเยอะหรือน้ำน้อยลูก
น้ำเยอะ
อ๋อน้ำเยอะดูสิมันล้นออกเลยอ่ะ
ผมเคยไปแล้ว ผมกลัวสะพานมันตก
เป็นโตอย่ามดนะคะดูเฉยๆนะลูก อันนี้เป็นที่อะไรนะกักน้ำไว้อันนี้เขาปล่อยน้ำออกเป็นบางส่วน
ทำไมตรงนี้มันลึกแบบนี้เขาต้องเปลี่ยนน้ำมาเลยกระดูกผมกลัวกระโดดเลยไม่มาตรงใต้น้ำท้องผมมันขี่รถมาเดี๋ยวนู่นอ่ะที่บ้าน
น้ำลึก ได้เหรอคะ
ผมกลัวงูมันฉกผมก็เลยไปลอยที่บ้านใต้
อ๋อเหรอครับแล้วน้ำตรงนู้นเยอะเหมือนตรงนี้ไหมลูก
ไม่
เยอะเหมือนตรงนี้ไหมครับกัปตัน อะไรตรงนู้นบ้าง
ผมเห็นข้าวเต็มเลยผมก็เห็นเต็ม
โอ้โหเห็นต้นข้าวเลย
โอ้อันนั้นเป็นที่นั่งเนี่ย
หนูสัมผัสดูได้นะคะแต่ว่าอย่าเด็ดของเขานะจับดูได้จับต้นเม็ดข้าวได้นะลูก
ขอไปนั่งเก้าอี้ได้ไหมคะเจ็บอ้วนมากเลย เอาแย่ แต่มันแกะยังไงอะ ยังไงอะ แกะไม่ได้แกะ
ดูสังเกตด้วยนะคะว่าเราเจออะไรบ้าง ตอนนี้เด็กๆเห็นอะไรบ้างคะในทุ่งนาเนี่ย
เมื่อกี้หนูเห็นเนาะ
เห็นนกกระยางใช่ไหมลูก
สวัสดีครับ
กลุ่มเอครับ
ผมกลุ่มเอครับ
จะมาเล่าอะไรครับ เล่าถึงที่ สิ่งที่พบใน
สิ่งที่พบ
ไหนลูก
ในชุมชน
มีอะไรบ้างเล่าเลยลูก เล่าเลยลูกมีอะไรบ้างคะ
ก้อนเมฆ
ไม่อยู่ตรงไหนช่วยกันคิดลูก
白白的肚皮，
ก้อนเมฆมีอะไรลูก
大大的尾巴，
ไม่อะไรนะไม่
弯嘴笑
อะไรอะไร
世界的奇妙，
ดอกไม้
一个小细胞都跟你赛跑。为什么
ดอกไม้
โอเคมีดอกไม้
为什么虫虫在嘴里筑城堡？
มีข้าว
小调调，
ต้นไม้
太阳爱玩躲猫猫。
มีครับ
ต่อไป ช่วยกันตอบเลยลูกต่อไปเสาไฟ
ไม่
มีชีวิตไหมคะ
ไม่มี
มีไหมคะ
ไม่มีค่ะ
ต่อไป ต้นหญ้ามีชีวิตไหมนะ
ไม่มี
มีไหมต้นหญ้ามีชีวิตไหมลูก
มี
มีไหมคะ มีต่อไป ติ๊กตอกติ๊กตอก ฟางข้าวฟางข้าวมีชีวิตไหมลูก
ไม่มี
มีไหมคะ
ไม่มี
ไม่มีค่ะต่อไปต้นข้าวต้นข้าวมีชีวิตไหม
มี
มีไหมคะ
มีครับ
ตอนมันเป็นต้นข้าวมันมีชีวิตแต่พอตอนเป็นฟางข้าวมันกลายเป็นไม่มีชีวิตซะแล้วเพราะว่ามันโดนยังไงนะลูก โดนปั่นโดนตัดออกมาแล้วใช่ไหมคะ
哦，巴拉巴拉呼，石头剪刀布，小手打白大手，乖乖我不服输。哦，1、2、3、4、5，说话要算数，给我抱抱，给我抱抱，谢谢你的礼物。白白的肚皮，大大的尾巴，弯弯的嘴角，对我笑哈哈，悄悄地告诉我世界的奇妙。每一个小细胞都跟你赛跑，为什么眼里不能尽情薯条？为什么虫虫在嘴里筑城堡？大道理被你唱成小调调。哦，我知道了，星星太阳爱玩躲猫猫。哦，巴拉巴拉呼，石头剪刀布，小手打白大手，乖乖我不服输。哦，1、2、3、4、5，说话要算数，给我抱抱，给我抱抱，谢谢你的礼物。白白的肚皮，大大的尾巴，弯弯的嘴角，对我笑哈哈，悄悄地告诉我世界的奇妙。每一个小细胞都跟你赛跑，为什么眼里不能尽情薯条？为什么虫虫在嘴里筑城堡？大道理被你唱成小调调。哦，我知道了，星星太阳爱玩躲猫猫。哦，巴拉巴拉呼，石头剪刀布，小手大摆大手，乖乖我不服输。哦，1、2、3、4、5，说话要算数。给我抱抱，给我抱抱，谢谢你的礼物。白白的肚皮，大大的尾巴，弯弯的嘴角，对我笑哈哈，悄悄地告诉我世界的奇妙。每一个小细胞都跟你赛跑。为什么眼里不能尽情薯条？为什么虫虫在嘴里筑城堡？大道理被你唱成小调调。哦，我知道了，星星太阳爱玩躲猫猫。哦，巴拉巴拉虎，石头剪刀布，小手打白大手，乖乖我不服输。哦，1、2、3、4、5，说话要算数。
ปิด
一个小细胞都跟你赛跑。为什么眼里不能薯条？为什么虫虫在嘴里筑城堡？大道理被你唱成小调调。哦，我知道了，星星太阳爱玩躲猫猫。哦，巴拉虎，石头剪刀布，小手打白大手，乖乖我不服输。哦，1、2、3、4、5，说话要算数。
หมุนค่ะ <laughs>
白白的肚皮，大大的尾巴，
ช่วยกันจับลูก ดูให้ถึงได้16ครับไม่ถึงก็ตักอีก
ยังไม่ถึง
ไม่ถึงก็ตักเพิ่มหรอก
悄悄
ให้ตาลนำลูก
世界的奇妙，每
อาจจะทำแก้วตรงๆถึง16หรือยัง
为什么眼里不能尽情薯条？为什么虫虫在嘴里筑城堡？大道理被你唱成小调调。哦，我知道了，星星太阳爱玩躲猫
ดูสิดูสิ
哦，巴拉巴拉虎，
เป็นยังไง
小手大摆大手，乖乖我不服输。
ไหน
哦，1、2、3、4、5，说话要算数。
แล้ว ไม่ครับแจ้งกันเองนะตรงนั้นตรงนั้นตรงนั้นสอง
白白的肚皮，大大的尾巴，弯弯的嘴角，对我笑哈哈。
เอาไปออกมา
世界的奇妙，
เร็วกัน
每一个小细胞都跟你赛跑。
สีขาวเข้าไป
为什么眼里
เลยจะต้นตาล
不能尽情薯条？虫虫在嘴里筑城堡，大道理被你唱成小调调。哦，我知道了，星星太爱玩躲猫猫，哦巴拉巴拉虎，石头剪刀布，小手打白大手，乖乖我不服输。给我抱抱，给我抱抱，谢谢你的礼物。白白的肚皮，大大的尾巴，弯弯的嘴角，对我笑哈哈，悄悄地告诉我世界的奇妙。每一个小细胞都
<laughs>
薯条，
มีของกันเดี๋ยวนี้
什么虫虫
เออพอแล้ว
哦巴拉巴拉虎，石头
คาราเมลอยู่
ปั้นเลยลูกนี่หนูปั้นเลยนะเลย
หอมดีอ่ะ ใครหุ่นยนต์ดีกว่า
นี่เธอดูนี่สิเราตัดกาวขึ้นมา
ครูคะ ดูกระต่าย หนูต้องการกาวอีกค่ะเร็ว คุณครูคะหนูต้องการ
โอ้ ลงมาแล้วก็เหมือนจริง
ทำไมสโนว์แมนอันนี้มันไม่อยู่หมดเลยอ่ะก็ค่อยตกแต่งทีหลังไง
诉我世界的奇妙。每
เรือ โลกมิกกี้เมาส์กระต่ายดาวพระจันทร์ ขนมขนม ขนมปลาโกขนมปลาท่องโก ก็เรืออันนี้อะไรหัวใจชอบเรือแล้วก็ขนมเรือไฟตูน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 
และนี่ด้วยอะไรเนี่ย
อันนี้อะไรอะเย็นคุกกี้ไอ้แดงๆนี่คือคุกกี้กว่าจะตัดกาวออกได้ต้องใช้เวลานานอ่ะ
谢谢你的礼物。白白的肚皮，大大的尾巴，弯弯的嘴角，对我笑哈哈。
สีบ้านเขาก็ทาสีขาวก่อน
悄悄地告诉我世界的奇妙。
สี บ้าน น้องได้
每一个小细胞都对你小跑。
ถ้าอยากเอานี่อยู่บ้าน แต่ว่า
เพราะอย่างนี้แล้วก็อย่าง
进去薯条。
ระบาย
เล็กกว่า
ที่ตอนระบายหนูชอบเอาก่อน
大大
ใช่แล้ว
เดี๋ยวว่าสีเหลืองว่าผสมกันเนาะ สีทองไม่ใช่สีเขียวผสม
说话要算数，给我抱抱，给我抱抱，谢谢你的礼物。白白的肚皮，
สวัสดีค่ะวันนี้
弯弯的嘴角，对我笑哈哈，
จะ มานำเสนอของเล่นของพวกเรา
悄悄地告诉我世界的奇妙。
โอ้ดาว
每一个小细胞
โลกมิกกี้เมาส์สองตัว
都跟你赛跑。
สวัสดีค่ะหนูจะมา ใจเกิดมาที่ของเล่นฟางข้าวค่ะ มีรูปหัวใจกับรูปกระต่ายค่ะ
ของน้องแพ้รูปอะไรครับ
เรือ
มันเล่นยังไงครับ
เอาแค่เอาไปจุ่มน้ำก็พอแล้ว จุ่มน้ำมันสีมันก็แห้ง
แล้วของ
สวัสดีค่ะหนูจะมาแนะนำของเล่นฟางข้าวค่ะ
มีอะไรบ้างลูกมีอะไรเล่าสิ
มีเมาส์สองตัวค่ะ
อานานมีอะไรลูก
มีกระต่ายค่ะ ยาครับโมโกครับ
ก็คือสิ่งที่เราคิดว่าเราจะปรับปรุงที่เด็กๆไปสนทนาพูดคุยกับผู้ปกครองไปเล่าให้ผู้ปกครองฟังว่ามันเป็นแบบนี้แล้วผู้ปกครองคุยไหมว่าแนะนำไหมว่ามันน่าจะเป็นอย่างนั้นอย่างนี้หรือว่าเด็กๆคิดว่ามันควรจะเป็นยังไงอีกว่าเสียไหมคะ
ข้อเสียถ้าฟางข้าวมันไม่ติดกาวถ้าเราโยนเล่นมันก็จะพัง
ไว้ที่ตัดก่อน อันนี้เราบอกว่ามันโยนได้มันแข็งแรงใช่ไหมเพราะว่าแล้วที่มันมียังไงอีกเด็กๆคิดว่าข้อเสียคืออะไร
แล้วมันแข็งเกินไป
อ๋ออาจารย์บอกว่าอะไรนะลูก
แข็งเกินไป
มันแข็งใช่ไหมลูก
ถ้าเราบีบมือเราก็จะเจ็บแล้ว
แข็ง แล้วเป็นยังไงอีกลูก
เวลาเราตัดฟางข้าวไม่หมดมันจะไป ที่มือ
อ๋อ อาจารย์บอกว่ามีบางจุดที่มันมีแหลมๆยื่นออกมาใช่ไหมลูก เราจะบอกว่าอะไรดีนะ มีมุมแหลมๆที่อาจจะทิ่มมือได้ใช่ไหมลูก ความกระตือรือร้นในการทำกิจกรรมกี่ดาวดีคะ ตัวหนูอยากไปทำกิจกรรมอยากไปสำรวจอยากทำของเล่น1ดาวหรือ2ดาวหรือ3ดาว
สาม
3โอเคปั๊มเลยลูกเอาอันที่1มาปั๊ม ปั๊มตรงนี้ลูก1ต่อไปความสุขในการเรียนรู้หรือในการทำกิจกรรมของเล่นฟางข้าวลดโลกร้อนหนูมีความสุข1ดาวหรือ2ดาวหรือ3ดาว
สาม
โอเคค่ะ ข้อแรกความกระตือรือร้นในการทำงานของกัปตันกัปตันคิดว่ากัปตันมี1หรือมากเป็น2หรือมากขึ้นเป็น3หรือ4หรือ5มีน้อยหรือว่ามีเยอะกัปตันคิดว่ามี1หรือ2หรือ3หรือ4หรือ5กระตือรือร้นที่อยากทำอยากไปเรียนรู้มีแค่ไหนมีนิดเดียวหรือว่ามีเยอะมีเยอะมีเยอะนี่3หรือ4หรือ5วง แดงในมุมแค่นี้หรือแค่นี้หรือแค่นี้ค่ะชี้เลยชี้ให้ครูโอ้โหกัปตันบอกว่าความกระตือรือร้นของกัปตันมี5ต่อไปความคิดสร้างสรรค์หนูมีความคิดสร้างสรรค์1 2 3หรือ4หรือ5ตรงนี้ลูกเส้นนี้เส้นกลาง4อยู่ไหนนะ ต่อไปการทำงานเป็นทีมอีกเส้นหนึ่งลูก1 2 3 4 5ไหนลูก
大道理被你唱成小调调。哦，我知道了，星星太阳，爱玩躲猫猫。哦，巴拉巴拉虎，石头剪刀布。
เด็กๆดูนะคะนี่ก็คือของเล่นฟางข้าวของเราที่เราทำไปใช่ไหมลูก ใช่ไหมลูก
ใช่
ที่เมื่อวานที่เราคุยกันถึงข้อดีและข้อเสียเด็กๆจำได้หรือเปล่านะว่าข้อเสียของของเล่นฟางข้าวของเรามีอะไรบ้างที่เราอยากแก้ไขและปรับปรุงเราแพ้จำได้ไหมลูกมันทำไมนะที่เเด็กๆบอกอ่ะ
มันแข็งเกินไป
โอเค
มันนุ่มเสียงตุ๊กตา
คุณครูจะเขียน
จะชอบซื้อกระต่าย
อันตอนนี้อาคารมีอะไรนะอันนี้ของปายใช่ไหมลูกปายมีเป็นตัวอะไรนะคะมิกกี้เมาส์ปายอาจจะออกแบบเอ๊ะมิกกี้เมาส์นอกจากมิกกี้เมาส์เราจะทำอะไรเพิ่มเติมให้มิกกี้เมาส์ดีหรือว่าจะทำอะไรตกแต่งมิกกี้เมาส์เพิ่มออกมาหรือว่ามีอะไรเพิ่มเติมมา เข้าใจไหมคะเดี๋ยวครูจะให้เด็กๆออกมาคิด ของเล่นของตัวเองหรือว่าอย่างอื่นก็ได้เด็กๆคิดว่าเอ๊ะฟางข้าวของเราเนี่ยที่เราปั่นแล้วเอามาปั้นเนี่ยมันอาจจะไม่ได้เป็นแค่ของเล่นหรือเอามาทำอย่างอื่นก็ได้อาจจะให้เด็กๆออกแบบเพิ่มเติมแต่เด็กๆอย่าลืมว่าการออกแบบก็ต้องแก้ปัญหาด้วยว่าไม่ให้มันแข็งเกินไปและไม่มีส่วนที่แหลมยื่นออกมาอีก
白的肚皮，
เดี๋ยวจะเชิญออกมานะคะ
大大的尾巴，弯弯的嘴角对我笑哈哈，悄悄告诉我世界的奇妙，每一个小细胞都跟你赛跑。为什么眼里不能进去薯条？为什么虫虫在嘴里住城堡？
เดี๋ยวคุณครูจะถามซิที่เด็กๆออกแบบคิดต่อยอดจากของเล่นฟางข้าวที่เราทำมาใช่ไหมลูกจะถามว่าเด็กๆทำอะไรคิดออกแบบอะไรบ้างน้องแพ้นี่คืออะไรคะ
ยานอวกาศตัวหอม
ว้าวน้องแพ้บอกว่าน้องแพ้จะทำของเล่นยานอวกาศหอมเป็นยานอวกาศ
เอาไปน้ำดูจะได้ ว่าโลกไฟร้อนแล้วกัน
ต่อไปเอ๊ะแล้วของโมเมนต์ล่ะโมเมนต์ทำอะไรคะ
บ้านของตุ๊กตา
โอ้โหโมเมนต์จะทำบ้านให้ตุ๊กตาเพราะโมเมนต์เห็นว่าโอ้โหของเล่นเรามีแต่ตุ๊กตาก็เลยอยากทำบ้านขึ้นมาใช่ไหมลูกใช่ไหมคะโอเค
告诉我世界的奇妙，每一个小细胞都跟你赛跑。为什么眼里不能进去薯条？为什么虫虫在嘴里筑城堡？